สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีมีน ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้เป็นราศีมีนในเดือนพฤษภา ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มีนาถึง 14 เมษายนนะคะ ราศีมีนพลังงานของคุณเป็น Ace of Pentacles ราศีมีนการเงินสะพัดค่ะ การเงินดี โชคลาภดี ทำมา ค้าขาย ทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจของตนเอง หรือว่าการทำงานนะ ก็จะมีรายได้เข้ามาแบบ กระหน่ำมาเลยเนาะ โชคลาภดี การเงินสะพัดเลย คือแบบเป็นช่วงของเดือนที่ราศีมีน การเงินดีมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด เป็นช่วงที่ดวงดีมาก การเงินไหลมาเทมาแบบนั้นเลยของราศีมีน แต่ว่า ในช่วงที่ การเงินมันสะพัดนี่แหละ มันก็จะมี อะไรหลายๆอย่างที่ราศีมีนต้องการและอยากได้ คือมันมีไพ่ The Lover แล้วก็ Ace of Swords คือต้องทำอะไร คือต้องทำอะไรแล้วล่ะ คือเหมือนกับว่า เป็นช่วงที่รายได้ดีแล้ว คือราศีมีนวางแผนที่จะต้องการ จะทำอะไร อยากได้อะไร คือมันก็จะอยู่ในช่วงนี้เลย ต้องการอะไร ขอให้รีบหาตอนนี้ ขอให้รีบทำตอนนี้ ขอให้รีบ หาเอามาตอนนี้เลย เป็นช่วงที่ อยากได้บ้านไหม อยากได้รถไหม อยากได้เงินทองของมีค่าไหม อยากมีเงินเก็บ สามารถที่จะทำได้เลยนะในช่วงนี้ คือมัน การเงินดี โชคลาภดี อยากได้อะไรคือคุณจะเนรมิตได้ดังใจเลยสำหรับราศีมีน แล้วก็คุณก็ยังมี King Pentacle มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ราศีมีนในบางท่านเนี่ย จะมีคนที่มีการเงินที่ดีมากๆ คอยดูแลคุณอยู่ เรียกว่าอุปถัมภ์กันจนมีความสุขสบายเลย ทั้งโชคลาภที่มี และคนที่คอยอุปถัมภ์ จึงเป็นเดือนที่ราศีมีนมีความสุขมากที่สุด มีความสุขเพราะ คุณจะ ได้ทุกอย่างอย่างที่ใจคุณปรารถนา ไม่มีอะไรที่ราศีมีนจะทำไม่ได้นะ ในช่วงของเดือนพฤษภา 8 เหรียญนี่คือ ความเป็นอยู่ที่มั่นคง การเงินดี มีสิ่งที่ มันอาจจะในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ราศีมีนในบางท่านเนี่ย การเงิน บางครั้งเนี่ย มันมีแต่เราไม่สามารถที่จะหาอะไรที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตได้แต่ในช่วงของเดือนพฤษภา สิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาทั้งหมดนี่คือสิ่งที่MALI TAROT อยากจะมาบอกราศีมีน ไม่ต้องไปกัดกุ้มใจนะมันจะมีAce of Swords ขึ้นมาไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบ คือ ราศีมีนในบางท่านเนี่ย การเงินคือดีมากๆแต่ว่ารายจ่ายนี่คือสะพัดเหมือนกัน โชคลาภดี รายจ่ายก็เยอะ บางครั้งเนี่ยการคิดการวางแผนต้องรอบคอบให้ดีนะเดี๋ยวมันจะเป็น8ดาบตรงที่ว่า ไม่รู้จะจัดการยังไงไม่รู้จะทำยังไง พอการเงินมันเกินบัญชีเนาะมันไหลออกไปเกิน มันยังไงล่ะมันก็ต้องปล่อยเพราะว่า ควบคุมไม่ได้ <laughs> แบบนั้น ระวังจะควบคุมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการเพราะ ราศีมีนในบางท่านนี่ต้องบอกว่า คุณจะต้องควบคุมทุกอย่างคุณจะต้องคอนโทรลทุกอย่างทั้งครอบครัวทั้งการงานทั้งธุรกิจ บางครั้งรายจ่ายมันอาจจะทำให้คุณหัวหมุนมันอาจจะทำให้คุณคิดมาก ต้องบอกว่าราศีมีนในบางท่านที่มีหนี้สินหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ เคยมีมาก่อนหน้านั้นและยังเคลียร์ไม่หมดขอให้เคลียร์ให้จบ ในเดือนพฤษภานี้นะเพราะว่า ในเมื่อการเงินคุณดีรายรับของคุณดี ใครที่มีหนี้มีสิน ขอให้รีบเคลียร์ให้จบแล้วอย่าได้สร้างใหม่ อย่าได้มีหนี้มีสินอันใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้มันเป็นภาระ นั่นแหละ คำว่าภาระนี่แหละมันจะทำให้ราศีมีนเหนื่อย ถ้ามันจบแล้วนะในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้น มันจบไปแล้วก็ไม่ต้องไปหาทำอีกละ ตอนนี้ก็เก็บอย่างเดียวเลย ให้มันเป็นหลักเป็นฐานให้แก่ราศีมีนต่อไป ภายในอนาคต ไม่ใช่ว่ามีแล้วใช้จนหมดมีแล้วไม่เก็บ เป็นช่วงที่เฟื่องฟูในเรื่องของการเงินมากๆมันมี Knight of Cups เกิดขึ้น เป็นช่วงที่การเงินดี การเงินเฟื่องฟู โชคลาภดี เคลียร์ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปให้หมด ในเรื่องของหนี้สินเงินทอง แล้วก็ใครที่มีการเงินดีมากๆเนี่ย อย่าไป ให้คนอื่นยืมเงินสเปะสปะ อย่าไปช่วยใครแบบสเปะสปะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราช่วยไปแล้วเราไม่ได้เงินคืนนะราศีมีน บางคนยืมเราเขาก็ไม่คืน บางคนเป็นหนี้เราเขาก็ไม่สนใจที่จะเอามาคืนเอามาใช้ให้เรา เราก็เดือดร้อนไง เดือดร้อนนี่หมายถึงว่า เราก็อยากได้เงินเราคืนถูกไหม ทีนี้คนที่เราให้เขาหยิบยืมไปเนี่ย มันมีแปดดาบเกิดขึ้น คือเราไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้นะ บอกเลยนะ เวลาจะเอาเงินให้ใครยืมน่ะ ดูด้วย เช็คประวัติให้ดีด้วย เช็คภูมิให้ดีด้วย เดี๋ยวให้ยืมไปแล้วจะไม่ได้คืน นั่นแหละคือปัญหาในเรื่องของเงินของสำหรับราศีมีน ตัวเองอ่ะไม่ได้เดือดร้อน แต่ไปช่วยคนที่เดือดร้อน แล้วคนบางคนไม่มีวาจาสัตย์ ไม่มีความซื่อตรง พอเอาเงินของเราไปแล้วมันไม่ใช้คืนเราไง ใช่ไหม มันก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรา มีเงินแล้วก็เก็บไว้ให้ดีๆ จะช่วยใครจะเอาเงินให้ใครใช้ก็ดูดูหน่อย เพราะค่าใช้จ่ายของราศีมีนก็ไม่ใช่ย่อยนะ ค่าใช้จ่ายคุณก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เกิดจากราศีมีน คุณจะต้องเด็ดขาด คุณจะต้องจริงจัง ไม่ใช่ว่าให้ใครมาทำอะไรเกี่ยวกับการเงินสำหรับคุณก็ได้ ต้องระมัดระวัง บางทีตอนมาน่ะมันก็เป็นมิตรดีหรอก อีตอนจ่ายน่ะเป็นศัตรูเราเฉยอะไรอย่างเงี้ย นะ พูดยากนะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คือถ้าเขาไม่ให้เราอ่ะ จะไปทำอะไรเขาได้ ถูกไหม จะมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ มีการเดินทางบ่อยๆ โชคลาภมาจากการเดินทาง การเดินทางราบรื่น คือติดต่ออะไรช่วงเนี้ย การเงินมันดีดี การเงินมันดีดี มันน่าชื่นอกชื่นใจสำหรับราศีมีน การเงินการค้าการขายเนี่ยช่วงนี้ดี King of Wands Queen of Wands โชคลาภการเงินดีค่ะ ชื่นมื่นเลยในช่วงของเดือนพฤษภา คนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ราศีมีนเนี่ยการเงินเขาแบบว่า เฟื่องฟูนะคะ มีความสุขมาก ค้าขายคล่อง เวลาทำการทำงานก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ ติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จลุล่วงดี การรอคอยอะไรนั้นจะรอคอยไม่นาน จะรอคอยไม่นานแล้วก็ จะมีการตอบรับ จะมีความสมหวัง ในเรื่องของการพูด เจรจา การค้าการขาย คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ ดำเนินไปได้แบบราบรื่นแบบไม่มีอุปสรรค อุปสรรคที่MALI TAROTพูดไปมันก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองเมื่อกี้เนาะ เวลาใช้เงินน่ะควบคุมรายจ่ายให้ดี มันมีนัยยะแบบประมาณแบบจะควบคุมรายจ่ายไม่ได้สำหรับราศีมีน แต่ถามว่าเงินช็อตเงินขาดอะไรไหม มันก็ไม่แหละ การเงินมันก็สะพัดดีอะ ไหลมาเทมาดี รวมไปถึงเวลาจะให้ใครหยิบยืมเงินด้วย ในเรื่องของหนี้สินด้วย หรือยังไม่เป็นก็ ไม่หาทำดีกว่าไหม เพราะว่า ถ้ามีดาบเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ มีปัญหาในวันข้างหน้า จะทำให้ปวดหัวในวันข้างหน้า ลักษณะมันเป็นแบบนั้นนะคะ ดวงช่วงนี้ก็ ราบรื่นนะ เวลามีความสุข เวลามีอะไรที่มันสำเร็จสมหวังก็อย่าลืมทำบุญทำทานนะคะ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเราที่คอยช่วยเหลือเรา ไม่ให้มามีอุปสรรค เข้ามาขัดขวางชีวิตในช่วงของเดือนพฤษภาได้ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุนเหมือนกับว่าคอยปกป้องคุณอยู่ คอยดูแลคุณอยู่ อย่าลืมว่าเวลามั่งมีแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล นึกถึงเนาะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเรา ที่คอยปัดเป่าเหตุเพศภัยอะไรต่างๆ ที่ให้ไปพ้นจากราศีมีน แล้วก็ให้ราศีมีนได้พบเจอกับเรื่องราวที่ มันไม่มีอะไรมาขัดขวางให้เราต้องเสียโชคเสียลาภ เขาจะดลบันดาลให้เรารับแต่สิ่งดีๆในชีวิตเข้ามา สำหรับราศีมีน สำหรับในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรัก มันจะมีในราศีมีนบางท่านนะ ที่มีคนรักคู่ครองหรือคนคุย จะ มีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าไหม คนมันเหมือนกับว่าคนที่ไม่มีคู่ก็อยากมีคู่ คนที่มีแล้วบางทีก็ นึกอีกทีก็ไม่มีดีกว่า แบบนั้นน่ะ เป็นปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแปดดาบเนี่ย ไม่รู้ที่จะขยับทำยังไง มันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความละเอียดอ่อนในเรื่องของ ภายในครอบครัวหรือในเรื่องปัญหาของความรัก ที่แบบ คือไพ่มันออกมานี่รักกันดีนะ มันมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือ การทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า สำหรับในเรื่องราวของความรักนะ ไม่ค่อยถูกอกถูกใจในเรื่องของการกระทำหรือ เวลามีอะไรไม่สบายใจหรือไม่ชอบอะไร ในตัวคนรักหรือไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยไม่เคลียร์เขาเรียกว่าไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่คุยทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาปวดหัว บางอย่างคนรัก ที่คนรักทำเราก็ไม่ชอบเราไม่อยากให้เขาทำ บางอย่างเขาก็ไม่อยากให้เราทำ บางอย่างเขาก็ไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ มันก็เลยเหมือนกับว่า ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะคุยยังไงไม่รู้จะพูดยังไง ปัญหามันก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะทะเลาะ ไม่อยากเอามาเป็นประเด็นให้มัน ต้องทุกข์อกทุกข์ใจ ปัญหามันเหมือนกับ ยัง ไม่ได้หยิบยกเอามาพูดคุย มันก็เลยเหมือนกับอ้ำๆอึ้งๆ เครียดๆปวดหัวเนี่ย คือพอจะคุยแล้วก็แบบไม่คุยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ หรืออย่างบางครั้งเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย ตัวเราเอง เหมือนมีคนมาชอบเยอะไหมหรือตัวคนรักเองมีคนมาเกาะมาแกะอะไรอย่างนี้ไหมแล้วเราก็ไม่ชอบ เหมือนที่เขาไม่ชอบ คือต่างฝ่ายก็ รักกันดีนะ ถึงขั้นหึงหวงเลยนะ ในบางรายนะในบางรายสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองบางทีแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงบางทีก็ขี้เกียจพูด พอไม่พูดก็ต่างคนก็ไม่พูดแล้วก็ทีนี้ก็ไม่พูดกัน ความรักมันก็เลยแบบ เหมือนมีเงาดำแฝงอยู่มันแบบมันอึมครึม ถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะถ้าคุยได้ก็คุย บางอย่างบางทีแบบอีโก้สูงมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีเนาะ บางอย่างก็ควรที่จะ พูดคุยกัน มันจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ไม่เข้าใจกันแล้วยังไม่คุยไม่เคลียร์ ลองคุยลองเคลียร์กันดูนะ เพราะว่าความรักมันยังไม่ได้มีมือที่สามอะไรแบบนี้มันเป็น8เหรียญ แล้วก็เป็นคิงเหรียญ ความรักที่ต่างคนต่างที่ทำมาหากิน ช่วยเหลือ แบบ ใส่ใจในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วบางทีบางอย่าง เท่านั้นแหละที่จะไม่เข้าใจกันนะในช่วงของเดือนพฤษภา ก็ต่างฝ่ายก็ต่างรอคอย จริงๆไม่ได้มีใครนะ จริงๆไม่ได้มีใคร ก็ ต่างฝ่ายต่างก็มี เหมือนกับว่ารักเดียว มีคนนี้คนเดียว ไม่ได้มีคนอื่น เนาะความละเอียดอ่อนในเรื่องราวของความรักมันก็นะอาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้างนะ ในช่วงของเดือนพฤษภา คือแบบ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ จะขยับพูดดีไหม หรือไม่พูดดีไหม คือมันหาเวลา หาจังหวะ และหาโอกาสที่จะคุยกันแบบนั้นมากกว่า ลองแบบหา จับยามสามตา หาเวลาดีๆ มาพูดมาคุยปรึกษากันจะดีกว่าเนาะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของราศีมีนนะ สุขภาพของราศีมีนระวังระบบภายในนะคะ ระบบภายในทั้งหมดเลย ระบบเลือด ระบบอวัยวะภายใน โรคกระเพาะ โรคหัวใจ โรคประจำตัว ความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยในเรื่องของ ระวังมันจะวนเวียนกลับมา ที่เคยป่วยมาแล้วในอดีตอาจจะกลับมาป่วยอีก ระวังในเรื่องของสุขภาพให้ดี บางครั้งเนี่ย เราไม่ได้ที่จะหายแล้วหายเลยนะ สุขภาพถ้าเราบางทีเราปล่อยปละละเลย มันก็จะกลับมาเป็นอีก รวมไปถึงในเรื่องของโรคระบาดด้วย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ไม่อย่างนั้นก็จะต้องหมดเงินหมดทองอย่างที่จะบอกทุกๆคลิป เวลาเราเจ็บป่วยมันไม่ได้ฟรีนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เงิน ป่วยทีนึงก็หมดเงินไม่ใช่น้อยเลยนะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพกันนะคะ สำหรับราศีมีน แต่ในเรื่องโชคลาภนี่คือเด่นๆมาก การเงินดีมาก มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีมาก ถ้าพูดถึงเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงเนี่ย อาจจะมีบ้าง แต่เด่นๆนั่นก็คือ ธุรกิจของคุณเองนั่นแหละที่จะทำรายได้ให้คุณอย่างมหาศาล โชคลาภไม่ว่าจะเป็น คนที่อยู่ในพื้นเพหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน โชคลาภของคุณจะมีมาไม่ขาดสายค่ะ ไม่ว่าจะยังไงการเงินของคุณ ยังเขาเรียกว่าสะดวก ยังมาแบบตรงๆ เน้นๆ การเงิน การ ทำมาหากิน โชคลาภเงินทองข้าวของทุกสิ่งทุกอย่าง ยัง เข้าข้างยังเป็นของราศีมีนเสมอนะในเดือนพฤษภา ขอให้ รวยๆ ปังๆ มากๆนะคะ ในเดือนพฤษภาสำหรับราศีมีน ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุก Subscribe นะคะสำหรับทุกเม้นที่มอบให้กับ MALI TAROT ขอบคุณสำหรับการติดตามของท่านผู้ชมที่มองเห็น MALI TAROT ทั้งหมด ขอให้ทุกท่านที่มองเห็น MALI TAROT ทั้งหมดร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ ขอบคุณมากในการติดตามที่เมตตา MALI TAROT เสมอมา ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ ร่ำรวยทุกท่านค่ะ ร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยค่ะ ร่ำรวยทุกท่านนะคะ